เอาแม่ หน่อไม้ แม่เจ้าฝากมามื้อใด
หึ
หน่อไม้แหม ลูกค้ามาถามหาหน่อไม้อยู่เดะ
เออฝากไว้อยู่บ่ทันได้ฮอด
คือนานฮอดแท้ฝาก ขี่เครื่องบินมาบ่ชัยภูมิซื่อ
ฝากไปรษณีย์
เอา
เจ้าอยากได้เร็วเจ้าก็ขี่รถไปเอาที่เรา
คือน่ะ
ไปรษณีย์อะ
ไปรษณีย์ไส
ที่ประเสนี่
อ๋อ
เขาก็สิมาลงเสนี่บ่
ห่วยถ้าขี่รถไปเอาปานนั้นก็ ขี่ไปเอาชัยภูมิโลดแหล้ว
เดี๋ยวเขาก็มาส่ง หน่อไม้เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้หน่อไม้ หน่อไม้ถุง
หน่อไม้เพิ่นนึ่งแบบโบราณแหมพี่น้องเฮ็ดแบบหน่อไม้ถุงโบโบราณเอาไว้เคี่ยนเอาไว้ต้มกินกับเอ่อ
ต้มกินกับพริกกระเจียวก็ได้
เออต้มกินกับน้ำพริกก็ได้หรือสิเอาไว้แกงก็ได้สารพัดพี่น้องมันเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของ เอ่อ บ้านบ้านเราเนาะนึ่งแล้วใส่ถุงแหม หน่อไม้ หน่อไม้ทางพู้นมันหลายครับผม เพิ่นก็เนาะเอามาช่วย ผู้เฒ่าเพิ่น
ขาย
อืม ว่าสิให้แพรวา ไป ขี่รถโดยสารไปเอามาอยู่ อืม
อ่า ขี่รถโดยสารไปเหรอ
เออ ขี่รถก็บ่เป็นเว้ย
ขับรถบ่เป็น
อืม ขี่รถโดยสารเพราะว่าตาหน่อยค้าขายไก่แหม ก็ ให้เลาไป อยู่ชัยภูมิจักสองสามมื้อถ้าเลา ไปหาของป่ามาขายแหมพี่น้อง ไปบ่
หึ
ไปหาของป่ามาขายแหมแม่ ทางเราบ่มีของป่าเดะ ทางพู้น ทางพู้นเขาเจ้าบ่ค่อยมีปลาเนาะ แม่นบ่จั่งปลาส้มจั่งอันนี้แหม จั่งปลาส้มปลาหลดปลานี่เนาะ
แม่น บ่มี
ทางพู้นเขาเจ้าบ่ค่อยมีแหม
อืม
เพราะว่า มันแม่น้ำแม่น้ำบ่ค่อยมีเนาะแม่เนาะมันอยู่เทิงภูแหม ส่วนมากสิมีพวกของป่าพวกหน่อไม้ พวกหวายพวก อิหยังเกาะแม่ ของเห็ด
ผักหวาน
เออผักหวานผักหวานนี่ ย่างเก็บเอานำ
อีลอก
คันแทนา อีลอกบ่
อีลอกอีบุก
เออข้อยบ่เคยกินจักเที่ย
แกงคือบอนนี่ล่ะ
ติ
ถ้าไผแกงบ่นั่นก็คัน
ต้มก่อนบ่ ติ อีลอกนั่นบ่ลายลายบ่
อีลอกอีบุก
ลึดลึดติ
เห็ด หน่อไม้ผักหวาน
ผักหวานผักหวานป่าเดะบ่แม่นผักหวานปลูกเดะพี่น้อง
หลายหลาย ผักหวานป่า
ครับเก็บนำโพนนำ
เกิดเอง
อืมเกิดเอง แฮ่งตอน ตอนช่วงก่อนลงนาเนาะที่เขาเจ้า
เผาไฟไหม้
ไฟไหม้แหมแฮ่งแตกดีอืม
หลาย
ไฟป่าเนาะ กับหมาจอกเนาะเอาหมาจอกมาเลี้ยงบ่แม่
หมาจอกหลาย
หมาจิ้งจอกแหม เอาหมามาเลี้ยง
มันอยู่นำภูเขามันอยู่นำ
มันเราเอาลูกมันมาเลี้ยงได้บ่
จักแหล้ว
เอาลูกมันมาเลี้ยงเป็นหมาบ้าน
มันสิอยู่อยู่บ่
ติ
มันก็สิไปหาหมาจอกคือเก่าเนาะ
ติสัญชาตญาณติ มีเสือลงมาบ่
มีแต่หมาจอก
โอ้มันบ่มีสัตว์ใหญ่ติ
แถวนั้นก็สิมีหมาจอกหมาเที่ยเป็นสี่สิบห้าสิบตัวพู้นเดะ
ติ
บ่แม่นว่า
กินควายได้เป็นฝูงพู้นตั่วหนิ
กินอิหยังอะกินไก่มันมาหา
ล่าไก่ติ
ไก่อืมพวกใดที่นาอยู่ใกล้ใกล้โคก
ภู
ใกล้ใกล้ตีนโคกแหมตีนภูตีนโคกแหม
เออบ้านเขาเอิ้นโคก
หมา หมาจอกมันสิลงมา
อืม
ทางถ้าถ้าทางนี่ก็เอิ้นภูแต่ว่าทางนั้นเอิ้นโคก
อืม
มันสิมีโคก มันสิมามาบู บูนี่แหละ
ติยามคืนบ่หอนบ่ โอ้มันเอิ้นกันติ
หมาจอกลงมาหลาย ไก่เห็นบ่มัน พ่อใหญ่นั่นเลาว่าไก่
อืม ไก่ไว้นาติ
หามาหาลักกิน
หอนมาเลยบ่ มันมันลงมามันหอนมาเลยบ่
บ่แหล้ว
หอนจั่งใดอะ หอนหอนให้ฟังแหน่
จักแหล้ว มันก็สิหอนคือหมาจอก
ไหนหอนหอนลองเบิ่งน่ะ
บ่ข้อยบ่แม่นหมา
บ่ลองหอน
เออ
พี่น้องก็อยากรู้ว่าหมามันหอนจั่งใด
เออที่ของเปิดฟังในวิทยุเอา
ติอู้จั่งซี้บ่ ไหนหอนหอนเบิ่งแหน่
มันหอนยามมันหอนลงมาหลายหลายตัวคือเป็นตาย้านคือหยังนี่ยามไปเก็บเห็ดนี่โอ้ย
ติยามวันก็หอนบ่
จักมันแหล้วแล้วแต่มันแหล้ว
ติ
ยามมื้อวันมันลงมาอยู่ซั้น
จักแหล้วบ่รู้บ้านบ่ได้อยู่ชัยภูมิ
มันสิลงมาช่วงขอนสิแจ้ง
อืม
มันบ่ได้ลงมาช่วงยามมื้อวันก็บ่มีดอก มันก็ขึ้นไปเบิด มันขึ้นไปไสแล้ว
แล้วมีหยังกินแหน่
ฮะ
อาหารป่างูบ่
เออ
เจ้ามักกินงูบ่ติ
แต่กี้กินอยู่
ติข้อยย้านมันนะ
อืมเดี๋ยวนี้ก็คันมีก็กินคันบ่มีก็บ่กิน
ติ ลาบเลียดบ่งู
โอ้ เดี๋ยวนี้เป็นสัตว์สงวนเขาเจ้าบ่ให้จับกินดอก
ติแต่แต่น้อยนี่เว้ยติ ไล่
แต่กี้ไปเฮ็ดนาอยู่เทิงภูเนาะ
อืม
อยู่ตีนภู อืมไอ้แป๋วไปนั่งเข้าห้องน้ำน้าส่งบอกน้าส่งเป็นเฝ้า
ติ
อืมงูงูงูสิงแหม
โอ้ งูสิงติ
อืมพ่อใหญ่
เว้าเรื่องอดีตให้ฟังพี่น้อง
พ่อใหญ่แนดไป หลานกำลังนั่งน้อยน้อยส่ำอีเน่นี่ล่ะ
อืม
หลานกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เนาะงูก็เลื้อยอ้อมอันนั้นอยู่
อืม ติ
อืมพ่อใหญ่แนดก็จับหางได้เพชฌฆาตงูดีคือหยัง
ติ โอ
จับหางได้แกว่ง
้ ฟาดปึ๊บเลยติ
อืมต้ม
ตัวใหญ่บ่
อุ้ยส่ำแขนยายเนบแหล้ว
ติ
อืมมีแต่งูใหญ่ใหญ่เดะอยู่ตีนภูอะบ่แม่นงูน้อยเดะ
สิงดงสิงป่านั่นติ
อืมสิงควาย
โอ้สมัยแต่กี้เด้อพี่น้องเว้าถึง ตั้งแต
สมัยตั้ง่แต่เป็นเด็กน้อย
อืม
ตั้งแต่บ่ทันได้
แต่ปุดแต่ปู้พู้นล่ะ
มีอั่น อืม
บ่แม่นซุมื้อเขาเขาก็บ่อันนั้นเนาะมันเป็นสัตว์สงวนเนาะ
อืมซุมื้อเขาบ่ซุมื้อเป็นสัตว์สงวน ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
บ่มีอยากบ่มีกินเนาะ
อืม
ของกินหายากแม่นบ่
อืม แต่กี้เพิ่นพาไปเฮ็ดนาอยู่ตีนภูแหม
อืม
นั่นล่ะงูมันก็หลายหั้น
เออติ
อืม
ลอกต้มติต้มใส่ใบบักขามบ่
เผา
เผาโอ้เผาก่อนบ่อุ้ยหนังมันกึดๆเลยบ่
แซ่บ
คือจั่งเอี่ยนบ่
แซ่บ บ่แหล้วแซ่บ
ติโอ้เจ้ากินคือกันติ
อืม
แต่ว่าแต่ว่างูเห่าเขาเจ้าก็บ่ได้เป็นสัตว์สงวนเดะเขาเจ้าก็ต้มอยู่อาหารป่าอยู่
บัดนี้ เคยกิน กินแต่อั่น
ผัดเผ็ดแหม
สิงควาย ดำ ตัวดำคือลือพู้นน่ะ
อืม ติ
ตัวบักอย่างใหญ่ส่ำพี้ก็มี
ฮะส่ำแขน
อืม
แล้วงูงูอันนั้นน่ะ
อิหยัง
งูเหลือมงูหยังกินบ่
อืม
เด้อ
บ่ค่อยเห็น แต่กี้เห็นแต่มีแต่งูสิง
อืมบ้านทางทางดงงูสิงหลายเนาะงูเห่ามีบ่
มีคือกันนั่นล่ะ
งูจงอางมีบ่
มีจงอางแฮ่งหลาย
ติ ติ
อืม ยามหน้าฝนนี่
ติ
อืม หลาย
โอ้ย
แต่กี้เป็นยายพาไปนอนพู้นอยู่ตีนภูอยู่ทางดงพู้น ขี่จักรยานไป
งูจงอางมันย้านหยัง
หึ จักมันแหล้ว
ย้านเชือกกล้วยบ่เขาเจ้าว่าเอาเชือกกล้วยล่ามไว้เดะ
ติ
เอองูเขาเจ้าว่าเอาเชือก
ยามผู้ใดเก็บของป่ามาก็เอาลงมาขาย
ติ
อืม พวกเห็ด หน่อไม้ หน่อไม้นี่ขึ้นไปเอาภูหักเอา ซาม ซามสิเอานี่
ทำสิกินอยู่
สิบ อืมสิบสอบ
สิบสอบ
ยี่สิบสอบนี่ แต่กี้ไปเอา บัดนี้ยามเอาลงมาเฮ็ดจั่งใดรู้บ่ มัดเออ
กิ้งเลย
มัดแล้วก็กลิ้งลงไป
ติโอ
อืมแต่กี้เขาเจ้า
้ เอามาหยังสิบสอบ
เอามาเอา ก็เอามาเผาเผาแล้วก็ไปนึ่ง
โอ้มาเผาเก็บไว้ อืม
นึ่งแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถุง
ไว้ขายติไว้แลกข้าวบ่
อืมแต่กี้เขาเจ้าพาไป อืมแม่น
<laughs>
ไปแลกข้าว แต่กี้เขาเจ้าพา พากัน แต่ข้อยเป็นเด็กน้อยข้อยก็บ่ได้ไปดอกหวา มันขึ้นปีนภูบ่ไหว
อืม
เพิ่นไปเอามานี่ โอ
เก็บผักห้วานติเก็บเห็นหยังก็เอาติมีบักไฟมีบักหยังอยู่บ่
อืม แต่ว่าขึ้นภูนี้ ลงภูพู้นไปลงทาง อั่น อั่น อิหยังเกาะ ทาง อั่น เพชรบูรณ์พู้นก็มี
ติ
อืม
มันเขียดติดต่อกันบ่
แม่น
โอ้
ไปลงทางเพชรบูรณ์พู้นก็มี
นั่งรถมาบ่
โทร บ่มีหยังก็โทรให้ทางพู้นแหล้ว โทร แต่กี้มันเป็นโทรศัพท์ อั่น สาธารณะเดะ
ติ
อืม หยอดเหรียญแหม
อืออยู่ในป่าก็มีบ่
ก็โทร ฮะ
อยู่ในป่าก็มี
บ่แม่นไปลงฮอดพู้นแล้วนั่นแหม
เออ
ลงฮอดหม้อง อั่น อั่น ย่างไปฮอดหม้องที่มันมี อั่น ทางใต้ภูตีนภูพู้นแหม
อืม
ก็โทรมาใส่บ้านคอนสวรรค์ บ่แม่นโทรมาบ้านหนองโนน้อยเดะ โทรไปใส่บ้านคอนสวรรค์พู้น บ้านคอนสวรรค์ขี่มอไซค์ออก <laughs> ออกมาบอกให้น่ะ
เออว่าหลงติ
บ่บ่ บ่ได้มี อั่น โทรศัพท์จั่งซี้เดะ บ่ได้มีโทรศัพท์
ให้เขาให้ตำรวจโทรให้ก็ได้ติ
อือ บ่ได้มีโทรศัพท์อั่น
ให้เขาเจ้าเหมารถไปรับบ่บัดนี้
บ่ได้ บ่แหล้วก็ส่งเงินไป ผู้ใดบ่มีก็ส่งเงินไปขี่โดยสารมา คันผู้ใดมีรถก็เหมารถไปรับกัน
ส่งเงินไปทางใดล่ะทางอากาศบ่
บ่มี อั่น บ่มีอันนี้เดะ บ่มีโทรศัพท์มือถือเดะแต่กี้ เอ้า เขาเจ้าเลาก็ เขาเจ้าก็รู้จักไปหาตำรวจตำรวจตั่วเนาะ ก็บอกตำรวจว่าอยู่บ้านนั้นบ้านนี้มาแต่ทางใด
ชาวบ้านเด้อ
หลงป่ามาหลงโคกมาทางใด
อืม
หม้องนี้เป็นเขตพื้นที่ใดเพิ่นก็บอก มาหาเห็ดเพิ่นว่า ไปไปมันสิบ่แล้ว